การออกแบบภาพเวกเตอร์ลายกราฟิกเพื่อขายออนไลน์ Stock Photo หรืออาชีพขายภาพออนไลน์ ถือเป็นอีกอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับใครหลาย ๆ คน ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร หรือภาพของคุณจะเป็นแบบไหน ก็สามารถเข้าสู่วงการนี้ได้ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ถ่ายภาพดี มีความสามารถในการออกแบบ อาชีพนี้ถือว่าตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน นี่จึงเป็นเหตุผลให้เราเลือกที่จะขายภาพออนไลน์ โดยภาพของเราคือภาพเวกเตอร์ลายกราฟิก ซึ่งเป็นลวดลายที่เราออกแบบขึ้นมาเอง ภาพที่เราออกแบบสามารถนำไปใช้ในสื่อต่างๆ หรือใช้ในการออกแบบเสื้อผ้า กระเป๋า ผ้าม่านก็ได้เช่นกัน โปรแกรมที่เราใช้ออกแบบคือ โปรแกรม Adobe Illustrator เป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับใช้ออกแบบภาพเวกเตอร์โดยเฉพาะ แล้วถ้าอยากเริ่มต้นขายภาพออนไลน์ เราต้องทำยังไงบ้างนะ แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณอยากขายภาพออนไลน์ ก็จะต้องมีบัญชีของเว็บไซต์ที่ขายภาพเสียก่อน เมื่อคุณมีบัญชีแล้ว การขายภาพจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ขั้นตอนต่อมาเป็นการเตรียมภาพเพื่อขาย ขนาดภาพที่ใช้คือ 3,000 คูณ 1,700 พิกเซล เมื่อเราออกแบบรูปภาพเสร็จแล้ว ก็ทำการอัปโหลดรูปภาพเพื่อขายในขั้นตอนต่อไป โดยเราเลือกขายภาพที่เว็บไซต์ Shutterstock เพราะเป็นเว็บไซต์ขายภาพที่ผู้คนนิยมกัน เข้าไปที่เว็บไซต์ submit.shutterstock.com เพื่อเข้าสู่การส่งภาพขายในขั้นตอนต่อไป กรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอบัญชีโปรไฟล์ของเรา คลิกที่อัปโหลดแล้วทำการเลือกไฟล์ภาพที่จะส่ง โดยภาพเวกเตอร์ที่เราจะทำการส่งนั้น ต้องเป็นไฟล์ภาพรูปแบบ ESP เวอร์ชัน8 หรือ 10 เท่านั้น เมื่อระบบตรวจสอบภาพของเราว่าผ่านแล้ว ให้ทำการใส่รายละเอียดเกี่ยวกับรูปภาพของเรา ไม่ว่าจะเป็นคำอธิบายภาพ ประเภท หรือคีย์เวิร์ดต่างๆ จากนั้นก็กดส่ง เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เมื่อคุณลงรูปภาพเพื่อขายแล้ว อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง ถึงจะมีคนเข้ามาเห็นและซื้อภาพของคุณ แต่อย่าเพิ่งท้อใจ หมั่นส่งภาพอย่างสม่ำเสมอ หรือคุณอาจขอคำปรึกษาจากคนที่มีประสบการณ์ เพื่อมาต่อยอดงานของคุณได้ มาดูผลงานภาพของเราที่ทำการส่งขายในเว็บไซต์ Shutterstock กันค่ะ นี่คือหน้าแฟ้มผลงานของเราค่ะ มีทั้งหมด 57 รูปภาพ ปัจจุบันภาพของเราสามารถขายได้แล้ว 2 ภาพค่ะ